ถ้าพูดถึงรถ MPV บอกเลยว่าที่เนี้ย MVP นะครับผมนะเรากองทัพ MPV ทั้งหลายสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะ นี่ใครตามหาอยู่จัดได้จัดดีเซลคันแรกเลย Toyota Vellfire ปีใหม่ๆ สภาพสวยๆ เจ้าของมือเดียวนะครับผมคันนี้ไม่น้อยๆเลยนะ เป็นปี 2017 เป็นตัว ZG Edition นะครับผมนะ ค่าตัวเป็นแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นครับลูกค้า ใครตามหาอยู่ Vellfire จัดได้จัดคันนี้ สวยๆ เดิมๆครับผมนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED เรียบร้อยเซ็นเซอร์รอบคันออปชั่นล้นๆนะครับผมจัดได้จัดคุ้มแน่นอนนะครับผมหรือว่าจะเอาเป็น Toyota Alphard คันนี้สีขาวๆนวลๆเป็นตัวไฮบริดอันนี้เป็นปี 2015 ได้ตัวขับ 4 ค่าตัวเป็นแค่ 1,480,000 บาทครับลูกค้าคันที่คุณจะได้ชุดแต่งไปก็เป็นของโมเดลลิสต้านั่นเองนะครับสวยๆคันนี้จัดได้จัดครับผมนะออปชั่นล้นๆไม่แพ้กันนะเลยนะจอดคู่กันนึกว่าพี่น้องนะมาต่อมาใครไม่ชอบสีขาวสีดำแล้วก็มีครับคะอันนี้จะได้เป็นชุดแต่ง TRD นะรอบคันเลยเป็นชุดแต่ง TRD นะครับผมนะอันนี้เป็น Toyota Alphard นะครับปี 2021 ครับลูกค้าค่าตัวเป็นแค่ 2,390,000 บาท คุณก็จะได้เอาผ่านตัว SC Package คันนี้ไปครอบครองบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับผมนะกระจังหน้าใหญ่ๆ ออปชั่นล้นๆแล้วก็ชุดแต่ง TRD รอบคันสวยนะเจ้าของมือเดียวด้วยเจ้าของรถเก่าดูแลดีด้วยนะครับผมหรือว่าอยากจะได้เป็นสีดำไฮบริดเราก็มีครับลูกค้าคันนี้เลยเอาผ่านตัวไฮบริดนะคันนี้สวยๆคันนี้เป็นปี 16 ครับลูกค้านะเป็นตัว SRC Package นั่นเองนะค่าตัวอยู่ที่ 1,490,000 บาท เป็นตัวขับ 4 เช่นกัน หรือว่าใครอยากได้สีดำอีกคันหนึ่งแต่เป็นตัวน้ำมันล้วนก็ได้เหมือนกันคันนี้ก็มีเหมือนกันนะปี 2023 ครับอันนี้ใหม่กริบเลยนะครับลูกค้าใหม่กริบเลยค่าตัวเป็นแค่2,650,000 บาทคุณได้คันนี้สภาพนี้ไปเลยออปชั่นรถดูเซ็นเซอร์หน้ามาเต็มเลยเห็นไหมเต็มๆเลยแม็กเดิมยางใหม่ทุกอย่างพร้อมใช้งานเลยคันสุดท้ายของเรานั่ง Toyota Majesty นั่นเองพี่ใหญ่ของเรานะครับคันนี้เป็นปี 2020 เป็นตัวแกรนตัวท็อปสุดแล้วนะครับผมนะค่าตัวเพียงแค่ 1,490,000 บาท คุณจะได้คันนี้ไปครอบครองท็อปสุดในรุ่นนะครับผมนะใครตามหารถ MPV ไว้ใช้ในครอบครัวบอกเลยว่าที่นี่ MVP